สวัสดีครับ Channel Pond Review นะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อที่ว่า เจ็ด นาฬิกาในงบประมาณหลักแสนนะครับ ถ้าเกิดผมเนี่ยจะแนะนำให้เพื่อนๆซื้อนะครับ จะมีเรือนไหนบ้างนะครับ ซึ่งก่อนอื่นก็ออกตัวก่อนนะครับว่า เจ็ด เรือนนี้เนี่ยจะไม่ได้เรียงตามลำดับความชอบนะครับ ก็จะเป็นการคัดเลือกมาเป็น เจ็ด option นะครับ แล้วก็เพื่อนๆเนี่ยก็ลองไปเลือกดูกันได้นะครับ ว่าเพื่อนๆชอบแนวไหนนะ แต่ว่า เจ็ด เรือนเนี่ยก็จะเป็นเรือนที่ผมคิดมาแล้วล่ะว่าถ้าเกิดเป็นผมเองเนี่ยมีเงินแสนหนึ่งอ่ะแล้วจะต้องซื้อสักเรือนจริงๆเนี่ยมันก็จะไม่พ้นเจ็ดเรือนนี้แน่ๆนะครับ ซึ่งจะมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มที่เรือนที่หนึ่งกันเลยนะครับ เรือนที่หนึ่งเนี่ยแน่นอนนะครับว่าเป็นหนึ่งในขวัญใจผมเลยนะ นั่นก็คือ Longines Hydro Conquest นั่นเองนะครับ คือ Hydro Conquest เนี่ยเป็นหนึ่งในนาฬิกาที่จริงๆ ราคาไม่ได้ใกล้แสนมากนะ ประมาณ หกเจ็ด หมื่นเท่านั้นนะครับ ซึ่งถ้าเกิดมีส่วนลงส่วนลดนะครับตามโปรโมชั่นนะ ยิ่งแบบซื้อตามงาน Watch Fair นะครับ เผลอๆเนี่ยอาจจะได้แบบต่ำกว่า ห้าหมื่น ด้วยซ้ำนะในบางครั้งนะครับ โดยที่เรือนนี้เนี่ยผมเรียกว่าเป็นหนึ่งในนาฬิกาที่เอาจริงๆเขาจะขายเกินแสนอ่ะผมก็ยังโอเคที่จะซื้อเลยนะครับ เพราะว่าคุณภาพของเขานะ ทั้งตัวเรือนนะวัสดุต่างๆนานานะครับ การผลิตทุกอย่างแล้วก็แม้แต่feeling การอยู่บนข้อมือมันรู้สึกแบบอย่างกับนาฬิกา สองสาม แสนได้เลยนะครับ อันเนี้ยใครที่ยังไม่เคยไปลอง Longines Hydro Conquest นะ ถ้าเกิดเพื่อนๆได้ไปลอง เพื่อนๆจะรู้เลยว่าผมหมายถึงอะไรนะครับ แล้วก็คำพูดผมเนี่ยผมว่ามันไม่เกินจริงเลยนะครับ มันเป็นเรือนหนึ่งที่ดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็ราคาเนี่ยไม่ได้ใกล้แสนมากด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยอันนี้เป็น choice แรกๆเลย ถ้าเกิดมีงบประมาณต่ำกว่าแสนอะผมจะแนะนำเรือนเนี่ยบ่อยมากๆนะครับสำหรับคนที่แบบมาถามผมนะว่าอยากได้นาฬิกาสักเรือนนะครับ อันนี้ก็เป็นเรือนแรกนะครับ เรือนต่อไปเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่ผมก็ค่อนข้างจะชื่นชอบมากนะครับ แล้วก็มีหลายเรือนมากๆแล้วนะครับ นั่นก็คือ Maurice Lacroix Icon นั่นเองนะครับ ซึ่ง Maurice Lacroix Icon เนี่ยมันจะมีรุ่นย่อยอีกเยอะเลยนะ มันจะมี Venturer นะครับ มี จี เอ็ม ที มี Diver นะครับ ซึ่งอันเนี้ยแล้วแต่ความชอบกันไปเลยนะครับ แต่โดยส่วนมากเนี่ยราคามันจะไม่ได้เกินแสนมากนะ มันจะอยู่แถวๆประมาณ ห้าหมื่น หกหมื่น นะครับ ถ้าเกิดหาซื้อมือสองเนี่ยสักประมาณ สี่หมื่น กว่าๆก็ได้ละ ต่ำกว่า ห้าหมื่น ด้วยนะครับ โดยที่ Maurice Lacroix Icon เนี่ยจะเป็นเรือนหนึ่งที่เหมาะกับคนที่ชอบนาฬิกาสไตล์ Integrate Bracelet นะครับ คือคนที่ชอบ AP ชอบ Patek Philippe อะแต่ว่างบประมาณอาจจะยังไม่ถึงจุดนั้นอะลองดู Maurice Lacroix เนี่ยผมว่าค่อนข้างจะตอบโจทย์แล้วก็ให้feeling ใกล้เคียงกันได้เลยนะครับ คือตัวรูปทรงของนาฬิกาตัวสายตัว detail อะไรอย่างเงี้ยผมว่าเขาทำมาได้ดีมากนะ คือดีเกินราคาเหมือนกันนะครับ แล้วก็feeling การอยู่บนข้อนะ เราจะได้ความรู้สึกของความเป็น Integrate Bracelet แบบเต็มๆเลย แล้วก็ตระกูล Icon เนี่ยมันเป็นเรือนที่ใส่ง่ายด้วยนะครับ ไม่ว่าคนข้อมือใหญ่ข้อมือเล็กนะ ใส่ Icon เนี่ยมันจะกระชับข้อมือโค้งเข้ากับข้อมือได้ดีมากๆนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นปัญหาอย่างหนึ่งของนาฬิกาตระกูล Integrate Bracelet ของยี่ห้ออื่นนะ แต่ว่า Maurice Lacroix เนี่ยผมเรียกว่าเป็นหนึ่งในไม่กี่แบรนด์ที่แก้ปัญหาตรงนี้ได้ค่อนข้างจะดีเลยนะครับ ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ในงบต่ำแสนเนี่ยก็แนะนำเลยนะครับตระกูล Icon ทั้งหลายนะครับ ส่วนข้อสามนี่อันนี้ขอเป็นข้อยกเว้นแบบเกินแสนนิดนึงแล้วกันนะครับ นั่นก็คือ Tudor Black Bay ห้าสิบแปด นั่นเองนะครับ คือรุ่นนี้เนี่ยจริงๆราคาป้ายอ่ะมันแสนกว่าๆนะครับแสนสองแสนสามเลยอ่ะแต่ว่าถ้าเกิดหาราคามือสองดีๆนะครับถ้าเกิดเป็นรุ่นสีดำเนี่ยที่แบบอาจจะฮิตน้อยกว่าสีน้ำเงินน่ะก็จะได้ต่ำกว่าแสนนะครับ เก้าหมื่น กว่า แปดหมื่น ปลายก็มีนะก็เคยเห็นอยู่นะครับซึ่งรุ่นนี้เนี่ยต้องบอกว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราซื้อได้ในมือสองนะในงบประมาณใกล้ๆกับเรือนนี้หาคู่แข่งไม่ง่ายเหมือนกันนะครับเพราะว่าด้วยความเป็น Tudor นะ positioning แบรนด์เขาก็ค่อนข้างจะสูงมากแล้วนะครับแล้วก็เรื่องสเปคนะความเที่ยงตรงระดับโครโนมิเตอร์นะครับหน้าตาภาพรวมความบางความเบาสบายแล้วก็คุณภาพงานขัดต่างๆนะครับก็เรียกว่าจริงๆก็สมราคาแสนกว่านะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครที่แบบมีงบแบบเฉียดๆใกล้ๆแสนพอดีไปอ่ะและอยากจะได้นาฬิกา auto ที่แบบมันครบเครื่องจริงๆอ่ะอาจจะมีติดแค่นิดเดียวที่ขอบอ่ะไม่ได้เป็นเซรามิกนะครับแต่ที่เหลือเนี่ยผมว่า perfect มากเลยแล้วก็มันจะได้กลิ่นอายความวินเทจนิดๆด้วยนะครับคือใครที่กำลังมองหานาฬิกาที่แบบมาแนว Submariner แต่แบบอยากได้ sub film นะครับแต่ว่า sub film ก็อาจจะแพงเกินไป สามสี่ แสนแล้วอะไรแบบนี้ตัว Tudor ห้าสิบแปดเนี่ยผมว่าเป็นอะไรที่เหมือนแบบให้กลิ่นอายประมาณนั้นได้เยอะเหมือนกันนะครับแล้วก็เป็นแบรนด์ในเครือ Rolex ด้วยนะมันก็จะมีความเป็นลูกพี่ลูกน้องกันนิดนึงนะครับหน้าตาก็อาจจะมีบางส่วนที่มันคล้ายๆกันบ้างนะดังนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกเรือนหนึ่งที่ผมก็แนะนำบ่อยเหมือนกันนะครับสำหรับคนที่มีงบประมาณแสนหนึ่งนะครับแบบแสนเชี่ยๆเลยอะไรแบบนี้อันนี้ก็เรือนที่สามนะครับส่วนเรือนที่สี่เนี่ยพิเศษนิดนึงตรงที่ผมยังไม่เคยซื้อนะครับแต่ว่าผมอ่ะจะซื้อหลายทีละแต่ด้วยหลายๆอย่างอ่ะผมก็เหมือนแบบไปซื้อเรือนอื่นเรือนนั่นเรือนนี่ก่อนตลอดเลยนะครับแต่ว่ายังไงสักวันหนึ่งในอนาคตผมเชื่อว่าผมได้ซื้อแน่นอนนะครับนั่นก็คือ Omega Speedmaster Reduced นั่นเองนะครับหลายๆคนที่ไม่รู้จักรุ่นนี้นะอาจจะแบบตกใจเล็กน้อยนะครับว่าเฮ้ย Speedmaster มันมีต่ำกว่าแสนด้วยเหรอนะครับปกติเห็นเนี่ยประมาณแสนแปดแสนเก้าสองแสนอัพนะซึ่งจริงๆต้องบอกว่ามันมีนะแต่ว่ามันเป็นรุ่นหนึ่งที่มันออกมานานมากแล้วนะครับเรียกว่าออกมาตั้งแต่ปี สิบเก้า กว่าๆจนถึง สองพัน นิดๆอะไรแบบนี้คืออายุอานามนาฬิกาก็ สิบยี่สิบ ปีแล้วนะครับโดยที่รุ่นนี้เนี่ยมันเป็นรุ่นหนึ่งที่ Omega เนี่ยใช้เครื่อง automatic นะครับปกติแล้วเนี่ย Speedmaster มันจะเป็นเครื่องไขลานหมดเลยนะแต่ว่าเรือนนี้มันมีการย่อไซส์เล็กลงนะครับแล้วก็ใช้เครื่อง auto นะเป็นเครื่องแบบไม่ได้เป็น in-house ด้วยนะคือเขาเอาเครื่องสองเครื่องมาซ้อนกันนะครับเครื่องด้านล่างเป็นเครื่อง auto เอาไว้บอกเวลาส่วนด้านบนเนี่ยเป็นเครื่อง chronograph นะครับซ้อนกันเสร็จปั๊บเนี่ยแล้วก็ยัดเข้าไปในเคส สามสิบเก้า มิลดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยเรียก Omega รุ่นนี้ว่า Speedmaster Reduce ซึ่งคำว่า Reduce เนี่ยก็คือเหมือนแบบลดขนาดลงมานั่นเองนะครับโดยที่ช่วงประมาณปี สอง ปีที่แล้วเนี่ยเรือนเนี่ยเรายังซื้อได้ในราคาประมาณ ห้าหมื่น นะ สี่ห้าหมื่น เนี่ยได้แล้วนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยราคามันมีการปรับขึ้นมานิดนึงละไปอยู่ประมาณสัก หกเจ็ด หมื่นแล้วเหมือนกันนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นเรือนหนึ่งที่ถ้าพูดกันตามตรงสเปคต่างๆนานาเนี่ยมันก็ไม่ได้แบบเทพมากนะถ้าเกิดเทียบกับราคานาฬิกาใกล้ๆกันอะแต่ด้วยความที่แบบเราได้โลโก้ Omega นะครับแล้วมันเป็น Omega จริงๆนะไม่ได้แบบเป็น Omega Swatch นะครับดังนั้นเนี่ยการที่จะได้โลโก้ Omega แท้ๆเลยนะครับมีความ original เนี่ยมาอยู่บนข้อมือเราอะในงบประมาณ หกเจ็ด หมื่นเนี่ยผมว่าเป็นอะไรที่ ก็น่าลองน่าซื้อเหมือนกันนะครับ แต่ว่าก็ต้องรู้กันไว้ก่อนว่านาฬิกาพออายุมันมากแล้วอ่ะ มันอาจจะต้องมีการ service นะครับ เอาไปทำนั่นทำนี่หรือว่ามีปัญหาจุกจิกอยู่บ้างนะ อันนี้ก็ต้องทำใจกันไว้เล็กน้อยนะครับ ถ้าเกิดจะเล่น Omega ในงบประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง option หนึ่งนะครับ ต่อไปที่ option ที่ห้านะครับในงบประมาณแสนหนึ่งนะครับ จริงๆขอเติมอีกพันหนึ่งแล้วกัน เพราะว่าเรือนนี้มันแสนหนึ่งพันบาทนะครับ นั่นก็คือ Cartier Tank นั่นเองนะครับ ซึ่ง Cartier Tank เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งเรือนที่แบบมีความ iconic มากๆนะครับ คือถ้าเกิดให้พูดถึงนาฬิกาหน้าเหลี่ยมมาสักเรือนหนึ่งอะผมว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยภาพ Cartier Tank จะลอยมาเลยนะครับ เพราะว่าเขาแบบเป็นเอกลักษณ์มากๆจริงๆนะครับในการทำนาฬิกาหน้าเหลี่ยมแบบนี้นะครับ ซึ่ง Cartier Tank เนี่ยถ้าเกิดหลายๆคนอาจจะไม่ได้มาดู detail ดูราคาอะไรแบบจริงจังนะครับ อาจจะคิดว่าเฮ้ย Cartier มันก็ต้องแบบ สองสาม แสนหรือเปล่านะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ย Cartier Tank เริ่มต้นประมาณ เก้าหมื่น กว่าบาทเท่านั้นนะ รุ่นที่เป็นโซล่านะครับไซส์เล็กๆหน่อยนะครับแต่ถ้าเกิดไซส์ที่ผมจะแนะนำนะผมก็จะแนะนำไซส์แบบ large เป็นต้นไปอะไรแบบนี้นะครับไซส์ที่แบบผู้ชายน่าจะพอใส่ได้หน่อย ราคามันจะประมาณแสนหนึ่งพันนะครับอันนี้มือหนึ่งจากช็อปไทยเลยนะครับแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยลองไปดูมือสองหรือว่ามือหนึ่งที่แบบคนเอามาขายต่อเนี่ยอาจจะต่ำกว่าแสนได้นิดหน่อย ดังนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นหนึ่งในแบรนด์ที่ผมว่าชื่อชั้นเขาอะมันเกินแสนไปเยอะแล้วนะเอาแค่แบบกำไลข้อมือสร้อยอย่างเงี้ยสามสี่แสนเป็นล้านก็มีนะครับการจะได้นาฬิการาคาประมาณแสนหนึ่งมาใส่บนข้อเนี่ยและได้แบรนด์เดียวกันด้วยเนี่ยผมว่าก็เป็นอะไรที่มีความหรูหราแล้วก็ดูคุ้มค่าคุ้มราคาเงินที่จ่ายไปมากๆเลยนะครับแล้วก็ Cartier เนี่ยทีเด็ดของเขานะประกัน แปด ปีด้วยนะครับอย่างผมซื้อแท้งกับซานโตสมาเนี่ยหมดประกันหมด สองพันสามสิบ อะนะครับคือผมไม่แน่ใจว่าผมจะยังเก็บไว้อยู่หรือเปล่านะผมว่ากลางทางเนี่ยในสักปีหนึ่งผมอาจจะขายไปแล้วก็ได้นะครับแต่ว่าประกันนี่ยังเดินยาวๆสบายใจสุดๆเลยนะครับก็ถือว่าเป็นอีกเรือนหนึ่งที่คุณภาพดีจริงแล้วก็ service การรับประกันทุกอย่างเนี่ยระยะยาวมากๆนะครับใช้งานได้ยาวๆหายห่วงเลยนะครับอันนี้ก็เป็นเรือนที่ห้านะครับต่อไปเรือนที่หกเนี่ยอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง category ที่จริงๆราคาป้ายอ่ะมันจะแพงกว่าแสนไปนิดนึงนะครับประมาณแสนสองกว่าๆนะครับนั่นก็คือ Oris Aquis Caliber สี่ร้อย นั่นเองนะครับคือเมื่อก่อนนะ Oris รุ่น Aquis นะครับเขายังใช้เครื่องเนี่ยเป็นเครื่องของ Third Party อยู่ก็คือไปจ้างข้างนอกนี่แหละผลิตเครื่องให้นะครับแล้วก็เอามาใส่ในเรือนของเขานะครับทำให้ราคามันจะยังไม่ได้แพงมากมันจะอยู่ประมาณสัก สี่หมื่น ห้าหมื่น หกหมื่น แถวๆนี้นะครับซึ่งบางทีมือสองเนี่ยเหลือ สองสาม หมื่นก็มีนะบางเรือนที่รุ่นเก่าๆหน่อยนะครับแต่หลังจากที่เขามีการออกแคมเปญ The New Standard ออกมาเนี่ยเขามีการทำเครื่อง in-house เองแล้วนะครับและเครื่อง in-house ของเขาเนี่ยต้องบอกว่ามันแบบไม่ธรรมดาเลยนะตัว Caliber สี่ร้อยเนี่ยการสำรองพลังงานนะครับประมาณ ห้า วันนะครับห้าวันนี้เยอะมากนะแบรนด์ Swiss ราคาเป็นล้านเนี่ยส่วนมากเต็มที่ก็สามวันกันนะครับห้าวันนี้หาได้ยากมากจริงๆนะหรือจะเป็นความเที่ยงตรงเนี่ยก็ระดับ chronometer นะครับหรือที่มันทีเด็ดมากๆนะคือการรับประกันของเขานะครับที่อื่นให้สองปีสามปีห้าปีเนี่ยผมว่าเยอะแล้วนะอันนี้ให้สิบปีนะครับคือผมไม่ค่อยเจอนาฬิกาทั่วไปอ่ะที่เป็นรุ่น standard นะที่จะให้การประกันสิบปีนะครับคืออย่างแบรนด์อื่นอย่าง Panerai เนี่ยเคยมีกิมมิคนะการรับประกันแบบหลักหลายสิบปีอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่อันนั้นผมว่ามันเป็นแค่รุ่นพิเศษอะแต่อันเนี้ย เขามีการแบบ set เป็น standard เลยอะว่าแบบอ่ะรุ่นไหนที่เป็นเครื่องนี้นะครับเอาไปเลยสิบปีเต็มๆแล้วก็เขาบอกว่าสิบปีเนี่ยไม่ต้องมา service ด้วยนะไม่ต้องล้างเครื่องเลยนะครับคือเขามั่นใจในเครื่องของเขามากๆนะครับว่ามันจะใช้ได้ระยะยาวแล้วก็ไม่ต้องมาคอยดูแลอะไรมากมันจะทนมากๆอะไรแบบนี้นะครับก็ถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ทั้งเครื่องทั้งตัวเรือนทั้งหน้าตาทุกอย่างดูดีมากจริงๆนะซึ่งราคามือสองเนี่ยจะต่ำกว่าแสนมาเยอะเหมือนกันนะครับยังไงใครที่สนใจเนี่ยก็ลองไปดูได้นะครับหรือจริงๆมือหนึ่งอ่ะแล้วถ้าเกิดมีโปรดีๆนะครับอย่างช่วงนี้ที่ผมอัดคลิปอยู่เนี่ยราคาก็หลังจากลดแล้วเนี่ยมันก็ต่ำกว่าแสนนะยังไงก็ลองไปดูกันได้นะครับผมว่าเป็นอีกเรือนหนึ่งที่ตัวเครื่องนี้คือเทพมากๆเลยนะครับส่วนเรือนที่เจ็ดนะครับเรือนสุดท้ายละที่ผมจะแนะนำในงบประมาณต่ำแสนนะครับนั่นก็คือ Rado Captain Cook Ceramic นั่นเองนะครับไอ้ตัวนี้ก็เป็นอีกเรือนหนึ่งนะที่ราคาป้ายเกินแสนนะครับแต่ว่าซื้อจริงเนี่ยหลังจากลดนั่นลดนี่แล้วนะครับมันก็จะประมาณแสนหนึ่งนี่แหละนะครับซึ่ง Rado Captain Cook Ceramic เนี่ยก็แน่นอนจาก list ที่ผมแนะนำมาทั้งหมดเนี่ยไม่มีเรือนไหนเลยนะที่วัสดุเนี่ยไม่ใช่ steel นะครับแต่ว่าตัวนี้วัสดุเขาเป็นเซรามิกทั้งตัวเรือนแล้วก็ตัวสายเลยนะครับซึ่งการใส่นาฬิกาเซรามิกเนี่ยผมอยากให้เพื่อนๆเนี่ยถ้าเกิดมีโอกาสอ่ะอยากจะให้ลองดูสักครั้งนะคือมันเป็นอะไรที่เวลาใส่ปั๊บเนี่ยมันจะรู้สึกว่าเฮ้ยน้ำหนักมันจะเบาแปลกๆนะครับคือมันจะไม่ได้เบาแบบไทเทเนียมนะแต่ว่า feeling มันจะแบบมีความเฮ้ยหน้าตามันดูไม่น่าเบาเลยแต่มันเบากว่าที่คิดอะนะครับแล้วก็ feeling เวลาแบบมันสัมผัสข้อมือมันจะมีความอุ่นๆมีความปรับอุณหภูมิกับร่างกายเรานะครับแล้วก็สัมผัสที่มันแตะเนี่ยมันจะไม่ได้มีความสักๆแข็งๆหรือว่าแบบมีความคมๆเหมือนกับพวก stainless steel อะโดยที่ตัว Captain Cook เนี่ยจริงๆเขาก็ออกมาหลายเวอร์ชันมากๆแล้วนะครับแต่สำหรับผมนะผมว่าตัวเซรามิกนี่แหละเป็นตัวที่เหมือนแบบเปลี่ยนความคิดเกี่ยวกับ Rado ไปเลยอะคือปกติแล้ว Rado เนี่ยเวลาเป็นนาฬิกาเซรามิกเนี่ยหน้าตาเขาก็จะมีความวินเทจหน่อยย้อนยุคหน่อยใช่ไหมครับแต่ตัวนี้เนี่ยเรียกว่ามาในสไตล์ diver นะครับหรือว่านาฬิกาดำน้ำนะซึ่งหน้าตาก็ผสมทั้งความวินเทจทั้งความ modern ของวัสดุนะครับทุกอย่างเนี่ยรวมกันเป็นเรือนที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับและที่เด็ดคือเขามีสีให้เลือกเยอะด้วยนะมีแบบสีเขียวสีดำสี hyperchrome นะครับคือแบบลืมความคิดว่าเซรามิกต้องเป็นสีดำหรือว่าสีขาวไปเลยอันนี้สีสันนี่คือเจ็บจี๊ดมากๆนะครับยังไงก็ลองไปดูกันได้นะราคาก็ถือว่าอยู่ใกล้ๆแสนอีกเรือนหนึ่งนะครับซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยก็เป็นเจ็ดเรือนที่ผมแนะนำนะครับว่าถ้าเกิดผมต้องซื้อสักเรือนหนึ่งเนี่ยผมว่ามันน่าจะป้วนเปี้ยนอยู่ในช่วงเจ็ดเรือนนี้แหละนะครับซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆที่มีเรือนอื่นนะครับที่คิดว่าถ้าเกิดในงบต่ำแสนเนี่ยเรือนนี้ก็น่าสนใจอ่ะยังไงลองคอมเมนต์กันมาใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับเผื่อใครที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะครับจะได้ลองมาดู list นะว่าอ่ะเรือนอื่นนอกจากเจ็ดเรือนนี้เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับหรือใครที่มีนาฬิกาหนึ่งในเจ็ดเรือนพวกนี้อยู่นะครับก็ลองมาคอมเมนต์บอกกันได้นะว่าเท่าที่เพื่อนๆใช้งานมาเนี่ยมันดีจริงไหมมันเป็นยังไงนะครับมาช่วยๆกันป้ายยาเพื่อนๆในช่องของพวกเรานะครับว่าเรือนที่เพื่อนๆใช้อยู่มันโอเคขนาดไหนนะครับก็ลองมาแบ่งปันลองมาแชร์ประสบการณ์กันได้นะครับยังไงก็ขอให้เพื่อนๆที่กำลังตามหานาฬิกาในงบประมาณแสนหนึ่งเนี่ยได้ประโยชน์จากคลิปนี้ไปไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ